สวัสดีค่ะเฮ้ย ไอ้เหี้ย โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า อุ้ย หัวเราะของพ่อมึงเหรอ
มึงมาทำไมคะลูกอีหนอแตก
อุ้ยเห่าทำไม สัตว์แม่ง โอเคตอนนี้
อ้าวเฮ้ยพี่ป๊อปมาไงเนี่ย
ก็ปีนท่อ ป้าบ โอเคทุกคน
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบหี
เอ้า อะไรวะเนี่ย มันยังไม่โหลดให้เนี่ย อ้าว โอ้ยเนาะ
พอแล้วไอสัตว์เครื่องกูจะระเบิด